สุดแกร่งหนุ่มศรรามกระเตงน้องวีจิมาทำงานด้วย เป็นประเด็นที่หลายคนยังคงติดตามให้ความสนใจ หลังจากที่หนุ่มศรรามโพสต์ใบหย่ากับติ๊กบิ๊กบราเธอร์ที่ทั้งคู่ได้เซ็นใบหย่ากันไปแล้วเมื่อวันที่ 20 มกราคม 2563 ที่ผ่านมา ล่าสุดวันที่ 17 กันยายน 2563 เพจเฟซบุ๊กศรรามเทพิทักษ์ได้โพสต์คลิปความน่ารักของคุณพ่อและคุณลูก เมื่อคุณพ่อหนุ่มศรรามได้อุ้มน้องวีจิมาทำงานที่กองละครด้วย ซึ่งมีพี่ๆในกองช่วยกันดูแล หยอกล้อเล่นด้วยตลอดเวลา โดยโพสต์ระบุข้อความว่า สาวน้อยมาเที่ยวกองถ่าย เหมือนตอนที่ป้าป้าเป็นเด็ก คุณปู่ก็พาป้าป้ามาเที่ยวกองถ่ายแบบนี้เหมือนกันเลยลูกรัก วีจิ แฮชแท็กการกระทำสำคัญกว่าคำพูด แฮชแท็กซามูไรพ่อลูกอ่อน แฮชแท็กติดดินแต่บินได้ ท่ามกลางชาวเน็ตเข้ามาชื่นชมและให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมาก